สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะครับ พี่ป้านาอานะครับ แล้วก็ผู้ติดตามนะครับ พี่เจมส์นะครับ ร้านพูนเสมอแทรกเตอร์นะครับ สาขาสามอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับเรือนบริการจำหน่ายรถแทรกเตอร์มือสองนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ หางตัดหญ้านะคุณผู้ชมนะครับ วันนี้พี่เจมส์มีรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะคุณผู้ชม เพิ่งลงจากเทรลเลอร์นี่พี่เจมส์ไม่ได้ล้างเลยเพราะว่าตัวรถสวยมากคุณผู้ชมนะครับอ่ารถปีหกหกนะคุณผู้ชมนะทำงานเพียงแค่อ่าสามร้อยชั่วโมงเดี๋ยวไปดูแบบ real ๆคุณผู้ชมเนี่ยเพิ่งลงจากเทรลเลอร์คุณผู้ชมนะครับปากใบดันนะแบบนี้นะคุณผู้ชมนะสวยๆนะคุณผู้ชมนะครับชุดคานล่างสีเดิมนะครับ อ่าสวยๆยางโอ้โหเหลือเยอะนะคุณผู้ชมเนี่ยพี่เจไม่ล้างเองยางสวยมากนะครับเนี่ยยิ่งล้างจะสวยกว่านี้คุณผู้ชมนะครับมาให้ชมแบบ real ๆนะครับนะแบบสดๆเลยนะครับอ่าเครื่องยนต์ Direct Injection นะครับระบายความร้อนด้วยน้ำนะสามสูบสี่จังหวะคุณผู้ชมนะครับคลัตช์เดิมเกียร์เดิมห้องเกียร์เดิมไดเดิมนะคุณผู้ชมนะนะครับเดิมๆเลยคุณผู้ชมนะครับจุดสีสันเดิมๆนะครับจากเจ้าของเก่าคุณผู้ชม อ่าเบาะเบอร์ก็สวยๆงามๆนะคุณผู้ชมนะเบาะเดิมเบาะแท้นะครับทำงานเพียงแค่นะครับสามร้อยชั่วโมงอ่าสวยๆนะคุณผู้ชมอ่าชมยางหลังกันเดี๋ยวพี่เจนถอยไกลๆก่อนนะครับเดี๋ยวยางหลังสวยนะคุณผู้ชมนะนะครับโอ้เหลือเยอะๆคุณผู้ชมนะครับขอบกระทะเดิมรอยมาร์กโรงงานก็ยังอยู่ครบทุกจุดคุณผู้ชม อ่าพี่เจมจะให้ดูอ่าสวยๆนะชุดท้ายก็แห้งๆคุณผู้ชม อ่าสวยๆนะครับรอยมาร์กเดิมนะครับโรงงานยังอยู่ซีลข้างซ้ายข้างขวานะคุณผู้ชมนะฝาเฝอคุณผู้ชมอุปกรณ์ต่างๆนะครับยังเป็นของคูโบต้านะครับนะเดิมๆนะครับ accessory เพิ่มเติมก็มีพวกนี้นะครับอ่าเรียกนะหางลากเทเลอร์คุณผู้ชมนะครับสวยๆแหละคุณผู้ชมนะครับ อ่าช่วงทรงชุดท้ายคุณผู้ชมฝาเฝอนะคุณผู้ชมนะเดิมๆคุณผู้ชมกล่องเครื่องมือก็มีคุณผู้ชมนะสวยๆแหละคันนี้นะครับมาดูยางฝั่งนี้กันก็เทียบเสมอกันแล้วคุณผู้ชมนะครับยางดีสี่เส้นคุณผู้ชม สวยๆอ่า ดูข้างในคุณผู้ชมโอ้ งามนะคุณผู้ชมนะเม็ดหงเม็ดหินก็มีคุณผู้ชมน็อตเนิร์ดเนี่ยก็ยังอ่าดูสีน็อตคุณผู้ชมนะครับอ่าสวยๆแหละคันนี้คลัตช์เคิร์ดเดิมอุปกรณ์ต่างๆนะครับสวยนะครับคันนี้พร้อมส่งได้เลยคุณผู้ชมนะ สวยๆงามๆนะคุณผู้ชมนะ อ่าสามร้อยชั่วโมงอ่า น่าจะเห็นแล้วคุณผู้ชมสามร้อยชั่วโมงสวยๆนะครับบอดง body สวยงามคุณผู้ชมนะครับคันนี้ สี่สิบแรงเครื่องยนต์ Direct Injection นะครับระบายความร้อนด้วยน้ำสามสูบสี่จังหวะเรามาดูชุดท้ายกันคุณผู้ชมชุดข้างล่างกันอ่า สวยๆแห้งๆนะคุณผู้ชมนะนะครับน่ะไม่มีเยอะไม่มีอะไรคุณผู้ชมสวยๆคันนี้ปีหกหกไอเจมขายจักบาทครับคันนี้นะครับอ่าคันนี้ไอเจมนะครับเสนอขายในราคานะครับสี่แสนสองหมื่นเก้าพันบาทคุณผู้ชมนะ สวยๆงามนะคุณผู้ชมนะใครมองหารถสี่สิบแรงอยู่นะครับใช้งานในนาใช้งานในไร่ใช้งานในสวนคุณผู้ชมนะครับเบอร์โทรพี่เจมส์นะครับศูนย์ แปด สามนะครับห้า สาม แปด แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่งเบอร์โทรพี่เจมส์เพิ่มไลน์นะช่วงนี้มิจฉาชีพเยอะคุณผู้ชมนะครับวิดีโอคอลเห็นรถตัวจริงเห็นหน้าคนขายนะครับนะเห็นหน้าร้านที่พี่เจมส์สะดวกนะคุณผู้ชมนะนะครับร้านจริงส่งจริงไม่จกตาแน่นอนคุณผู้ชมนะครับเบอร์โทรพี่เจมส์นะศูนย์ แปด สามนะครับห้า สาม แปด แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่งนะครับ ฝากสี่สิบแรงคันนี้ไว้ด้วยนะครับใครกำลังมองหาอยู่อุปกรณ์เป็นใบมีดดันดินหน้านะครับแล้วก็เป็น ผานพรวนให้ด้านหลังนะคุณผู้ชมนะครับใครที่อยากได้แบบไปตัดหญ้านี่ก็สามารถนะครับเช้งได้คุณผู้ชมเดี๋ยวมาคุยราคากันนะครับอ่าคุยราคากันถ้าอยากได้ตัดหญ้าใบดันตัดหญ้าก็มาคุยราคากันอีกรอบหนึ่งคุณผู้ชมแต่ราคา pattern เป็นใบมีดดาดิน่าแล้วก็เป็นผานให้นะคะเป็นผานพวนห้าให้นะครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทปีหกหก สามร้อยชั่วโมงนะครับย้ำอีกครั้งเบอร์โทรพี่เจมส์ศูนย์ แปด สาม ห้า สาม แปด แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับ